รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สุขขีมันเสมอมันเสียไหมผู้ใดอยากกินต้มไก่ ไปหาเอาตลาดครับ สวัสดีครับผมมื้อนี้พบพ้อกับบ่าวแฟรงกี้ครับมื้อนี้ผมพาพี่น้องมาลงแพนะครับเนาะ มื้อนี้สายเดียวครับผมไม่รุดบอมาครับผมพี่ติงลี่บอมาครับพี่เมาบอมาครับผม มื้อนี้ผมผู้เดียวเลยพี่น้องเนาะ เบ็ดกะสั้นเรียบร้อยนะครับเนาะเดี๋ยวมาเมืองเงียกันครับว่า มีอย่างเนี้ยนะครับเนาะมื้อนี้เนาะครับผมเป็นเงียโบมนะครับเนาะ ไปกันเลยครับ นี่ครับผมทางเงียเนาะครับ เป็นเงียโบมนะครับผมใส่เป็นเงียโบมครับมื้อนี้ครับพี่น้อง นี่ครับกำลังที่ ผสมครับผมกำลังที่ ผสมหนักนะครับเนาะ อีกอันนึงก็เป็น ตัวนี้ผมซื้อ เป็นสูตรของผมเลยนะครับเนาะเงียสดครับผมได้ ผลแน่นอนครับผมกันตายครับพี่น้องเดี๋ยวเรามาเมืองเงียโบมกันครับนี่แหละครับผมเดี๋ยวไปลุ้นกันครับว่าจะเป็นจังไหนเนาะพี่น้องนะครับเนาะไปกันเลยครับ นะครับผมพี่น้องมาแล้วครับ ลงเบ็ดยังบ่ได้พอข้าวกับผมนี่ครับอันนึงก็อันนี้รุดครับผมอันนี้มาแล้วครับ อันนี้เป็นปลาเก๋ครับผม กับปลากระเงี้ยงนะครับน้องไม้บ่ได้บ่รู้คือกันครับ เก๋กับกระเงี้ยงครับผมพี่น้องเนาะ ได้จุ่มน้ำแล้วครับ ครับผมพี่น้องปลาเขานะครับเนาะ เราแฝงเอาบ่ทันนะครับพี่น้องนี่นะครับสามลัง นี่ครับพี่น้องกับเมืองฝูงปลานะครับนี่ครับมองนั้นเลยเนาะพี่น้องเนาะมันขึ้นนะครับเนาะ น่าจะเป็นฝูงปลาเก๋ครับเนี่ยครับตีลงไปต่อตีลงไปต่อแล้วนะครับเนาะ คิดว่าปลาอื่นนี่ น่าจะเข้าว่าท่านครับ เข้าว่าท่านปลาเก๋เนาะครับเนาะ นะมาแล้วครับเห็นไหมครับ ตีลงไปเมื่อกี้ครับผม พี่น้อง ตีลงไปมาตีลงไปมานะครับล้างนี่ก็ดึงครับผมเนี่ยครับ เนี่ยครับดึงแล้วครับ ใส่ประมาณนี้แหละครับผม กินทุกเม็ดครับ เขาแบบไม่ต้องสืบเลยนะครับเนาะป่าหน่อยนะครับเนาะทุกหลังครับผม ตีเบ็ดประทันแล้วนะครับเนาะพี่น้องเนาะเบ็ดหลังนึง ยังบ่ย้อนเลยนะนี่นะครับเบ็ดหลังนึง ผมยังบ่ตีเลยครับส่วน เหยื่อสดเงียบครับผม แต่ว่า เหยื่อบ่มของเขานี่เอาครับผม เหยื่อบ่มเอาครับ นี่ว่าขาด ขาดครับพี่น้อง ลืมเปิดนาลอกนะครับเมื่อกี้ อู้น่าจะบ่รู้ว่าป่ายังนะครับน้องพี่น้องนี่ครับขาดจำเลยครับนี่ นี่ครับเห็นไหมครับ มันบดโฟกัสนะครับพี่น้องนี่ครับขาดรู้ได้ว่าขาดจำเลยครับนี่ จำรีบเลยครับ โอ้เสียดายครับผม เงียบๆแบบนี้ก็มีแต่ปลาโดเท่านั้นแล้ว เงียบนะพี่น้องสงสัยเป็นปลาโดนะครับเมื่อกี้นะครับเนาะผมลืมเปิดเบรกนะครับเนาะ เต็มๆครับขาดจำลิบครับพี่น้องเอ้ย มาเลยครับพี่น้องบาดนี้สิพามาเมืองเหยื่อนะครับเนาะ เหยื่อสดผม บ่ออกเลยครับมื้อนี้เหยื่อสด บ่เข้าเลยนะครับเนาะเข้าปลาเกเข้าตัวเดียวนะครับ นี่ครับมาเข้าเหยื่อหมักนะครับเนาะ เหยื่อหมักจนจะหมดนะครับเนาะ ตอนนี้ก็บ่าย 3ครับเหยื่อหมักเกือบหมดนะครับ เดี๋ยวเมืองปลากันครับผม ปลา นี่ครับ มีปลานิ่นมา แม่หนึ่งนะครับแล้วก็ปลา เลี้ยนไฟงามๆครับตัวหนึ่ง นี่ครับ เดี๋ยวทำผลงานตอนคืนครับผมว่าเป็นยังไงครับผม รอติดตามครับ ครับผมพี่น้องวันนี้ก็เป็นเวลาค่ำแล้วเนาะครับเนาะ แม่เพิ่นก็สิถามแม่เพิ่นมาหับเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเรามาเมืองป่ากันครับ มาเมืองผลงานกันครับมื้อนี้ว่าเป็นยังไงนะครับเนาะ พ่อเลี้ยวเลี้ยงอยู่ครับ ผลงานมื้อนี้เนาะ ถือว่าหลายโลเติบอยู่ครับ นี่ครับผม เดี๋ยวเท ใส่ซ้ำให้พี่น้องเบิ่งครับ ปลาเกล้วนๆครับผมนี่ครับ ปลาเกปลานิ่นนะครับผมเนาะ ปลาสร้อยครับ เต็มครับผมมื้อนี้เนาะ ปลาใหญ่บ่ได้กินแล้วครับผมมีแต่ปลาน้อยนะครับแหบก่อนนะครับผม ประมาณนี้ครับทั้งบรรยากาศครับผมเนาะ บรรยากาศยามมื้อแลง ประมาณ 6:30ครับผมเนาะ 6:30เอา ปลาตีนวะครับ ครับผมบ่าวแฟรงกี้ก็สิได้ลาพี่น้องไปก่อนนะครับเนาะถ้าแม่เพิ่น มาหับนะครับเนาะ จักหน่อยก็น่าสิมาหับครับผมเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ ขอตัวลาพี่น้องไปก่อนนะครับเนาะนี่นะครับผม เบ็ดหกหลังนะครับมื้อนี้เนาะครับผม นี่นะครับทางด้านปลาครับ มีปลานิ่นตัวหนึ่งครับผม ปลานิ่นตัวหนึ่ง เอาคือดินที่จะ ก็ประมาณ5 โลครับผม แล้วก็มี น่าจะเป็นปลากดเนาะพี่น้องตัวหนึ่ง นี่ครับ ปลากด การปลาโดว่ามากก่อน เขาก็น่าจะโอเคกว่านี้นะครับเนาะ โอ้ เตียนครับเตียนโอเคครับพี่น้อง ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเนาะสำหรับมื้อนี้นะครับผมบ่าวแฟรงกี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม